ต่ายชุติมาหลุดชมทิมพิธาหล่อมากลั่นเขาเนื้อหอมมานานแล้ว กลายเป็นว่าที่นายกคนใหม่ค่ะที่มีความฮอตแข่งกับอากาศเมืองไทยแบบไม่มีแผ่วสำหรับทิมพิธาและยังเป็นอดีตหวานใจของนักแสดงสาวต่ายชุติมา เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นหนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศขวัญใจสาวๆทั่วประเทศล่าสุดทางด้านต่ายชุติมาเองก็ได้ออกมาเปิดใจทุกประเด็นที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองกับอดีตสามีทิมพิธาที่ครองใจพื้นที่หัวใจของใครหลายคนอยู่ขณะนี้ค่ะโดยทางด้านผู้ดำเนินรายการนะคะก็ถามว่าทั้งคู่นั้นยังคงพูดคุยกันอยู่หรือไม่ต่ายตอบว่าเห็นแค่มาส่องสตอรี่แสดงว่าเขาก็ห่วงอยู่ห่างๆอุ๊ยอย่าไปใช้คำนั้นเขาดูเพื่ออะไรก็ไม่รู้ส่วนคำถามที่ว่ารู้สึกอย่างไรที่อดีตสามีเนื้อหอมขนาดนี้ต่ายบอกว่าก็ไม่ได้แปลกใจเพราะเขาเป็นหนุ่มเนื้อหอมมานานแล้วตั้งแต่สมัยมหาลัยเขาหล่อมากค่ะพร้อมหัวเราะโดยบอกว่าสถานะตอนนี้แฮปปี้ดีแล้วสบายใจกว่าเป็นพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกพร้อมบอกว่าตอนเกิดเรื่องช่วงแรกๆเราก็ห่วงลูกสาวเยอะรู้สึกเครียดแต่ก็คอยถอยออกมาก้าวหนึ่งดูแลในส่วนของเราที่ดีที่สุดถามว่าช่วงหาเสียงเราตามไปดูลูกไหมด้วยความที่เราแบ่งวันกันชัดเจนอยู่กับพ่อเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง